สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับวิดีโอของน้องฟิงอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องฟินจะพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองบริสเบน สองข้างทางจะเต็มไปด้วยสินค้าแบรนด์เนมต่างๆให้เลือกสรร เราเดินทางเข้าเมืองด้วยรถไฟครับวันนี้ ไปกัน วันนี้เราโชคดีมากนะครับ
Come here.
เข้ามาถึงในเมืองก็เจอ
ขยับมาเนี่ย
ผู้ชายคนนี้นะครับกำลังแสดงเล่นฟุตบอลให้ทุกคนดูอยู่ แต่ความตลกของรายการนี้ก็คือ ผู้ชายคนนี้นะครับ บังคับให้ทุกคนมาดู ใครไม่อยู่ดู เขาก็จะว่าห้ามไปห้ามไปห้ามขยับห้ามขยับต้องอยู่ดูให้จบก่อน เมื่อทุกคนเมื่อทุกคนดูจบเสร็จแล้ว เขาก็บังคับให้ทุกคน <laughs> จ่ายตังค์ให้เขานะครับ ในฐานะที่ชมการแสดงของเขา เขาบอกว่าห้ามชมฟรีนะครับ ทุกคนคนไหนชมแล้ว ต้องจ่ายตังค์นะครับ กี่บาทก็ได้ ใครไม่จ่ายใครหนีไปข้ามองเห็นนะครับ <laughs> ตลกมากเลย
Go give go give him.
I want some.
Go give him five dollar.
I want some.
Yeah, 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 yeah. I already give. I already. You can wait him coming, okay?
Oh, I want some. Aw,
Huh?
I want some.
My mom coming out. Oh, it's okay. นี่ Mom already coming. We look them first.
I want some.
Okay, you
หลังจากชมกันแสดงฟุตบอลเสร็จ
ไปเอาไปอยู่ใกล้ๆไป
เด็กๆก็พากันมาซื้อลูกโป่งนะคะ
อยู่ใกล้ๆตัวนู้น
ลูกโป่งเหมือนงานวัดบ้านเราเลย มีขายลูกโป่งด้วย เด็กๆชอบใจมาก ราคาตกชิ้นละห้าเหรียญนะคะ
เออ
ห้าเหรียญคุณ ราคาเมืองไทยตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ห้า สอง สิบ ประมาณ ร้อยยี่สิบ กว่าบาทนะคะ
You got it. You love it. Let me see.
ตอนเราเป็นเด็กสองบาท ลูกโป่งธรรมดานะแต่ป้าไม่ซื้อกันหรอก เอามาเป่ากันเองไอ้แค่มันก็ออกมานะ
ไม่ไปนะใช่
ก็นางทำยูทูบเหรอ
หนูกับเขา
ใช่พี่เห็นทำการที่ว่าหนูอะไปดูของหนูที่หนูแอดมา
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ได้วิดีโอกับป้าเออ